นายเอกวรัญญู อมรปาน ผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและโฆษกกรุงเทพมหานครกล่าวว่าได้รับรายงานการยื่นขอจัดงานสงกรานต์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 50 เขต ล่าสุดมีจำนวน 118 แห่ง ซึ่งแต่ละแห่งจะกำหนดวันเวลาการจัดงานแตกต่างกัน โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำ mapping เป็นแผนที่รองรับการเดินทางท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ในเขตกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยเส้นทางสายวัฒนธรรมและสายสนุก โดยมีจุดไฮไลท์หลัก 15 พื้นที่หลัก เช่นลานคนเมืองถนนข้าวสาร ที่จะเชื่อมกับการจัดงานใหญ่ครั้งแรกของรัฐบาล ที่บริเวณท้องสนามหลวงและถนนราชดำเนิน อีกทั้งยังมีพื้นที่จัดงานใหม่ๆ เช่นถนนบรรทัดทอง ซอยรางน้ำ
เราจะจัดที่บริเวณลานคนเมืองระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน ไฮไลท์หลักของเราเนี่ยเราจะใช้ชื่องานว่าเที่ยวสงกรานต์ลานคนเมืองปักหมุดจุดเริ่มต้นสะดือเมืองปีใหม่ จะเป็นสายวัฒนธรรมหรือสายมูมีพิธีปลุกเสกน้ำมนต์เพราะฉะนั้นใครอยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีการแจกน้ำมนต์ตรงนี้ให้นะครับจาก 100 กว่า 10 แห่ง เราจะมีไฮไลท์อยู่ที่ประมาณ 15 แห่งขณะเดียวกันอย่างที่เราทราบกันดีว่าปีนี้รัฐบาลมีจะจัดอีเวนต์ใหญ่นะครับคือมหาสงกรานต์ World Water Festival ที่บริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็ไปถึงถนนราชดำเนินก็จะไปสอดคล้องกับถนนข้าวสาร
ส่วนที่จังหวัดลำปางเริ่มจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ 2567 ที่บริเวณลานสนามหน้ามิวเซียมลำปาง ไปจนถึงวันที่ 13 เมษายน เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และเฉลิมฉลองที่ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนให้สงกรานต์ของไทย เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ โดยมีทั้งการสาธิตภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม การแสดงศิลปะพื้นบ้าน การประกวดการตกแต่งหม้อสังขารหรือหม้อดอกเป็นต้น ด้านจังหวัดศรีสะเกษจะเริ่มจัดงานมหาสงกรานต์วิถีใหม่ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 15 เมษายนนี้ โดยมีพิธีอัญเชิญน้ำสงพระราชทาน เพื่อสรงน้ำพระพุทธมหามุนี หรือหลวงพ่อโต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่วัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง รวมทั้งพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองและงานสงกรานต์ศรีเกษ Music Fest 2024 สนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ ถนนสายน้ำ ถนนสายอาหาร ศรีเกษสตรีทฟู้ด บริเวณวงเวียนน้ำพุ หลังสถานีรถไฟศรีสะเกษส่วนเทศบาลนครสงขลาจะจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 12-13 เมษายน เพื่อร่วมอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ทั้งส่งเสริมพระพุทธศาสนา และให้ความสำคัญถึงการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย นอกจากนี้ยังมีการจัดเทศกาลสงกรานต์ริมทะเล Amazing Splash สงขลา Festival 2024 ช่วงเย็นของวันที่ 13-15 เมษายน ริมหาดชลาทัศน์ โดยมีกิจกรรมด้านดนตรีศิลปะแฟชั่น และสตรีทฟู้ดตลอด 3 วัน 3 คืน มาริชโย รายงาน